ประสาทหูเร็วกว่า จึงวางลงได้ยากกว่า เห็นไหมในร่างกายผู้หญิงจึงมีหลายจุดที่เซนซิทีฟมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายในใครมาเล้าโลมไม่มีทางที่จะ นะอ่อนละทวยง่ายๆ แต่ผู้หญิงมีจุดที่เซนซิทีฟมากกว่า งั้นร่างกายของผู้หญิงก็บอก body เนี้ย โอกาสที่จะ เห็นอะไรแล้วรีบปล่อยวางได้เร็วกว่า ยากกว่า ท่านท่านบอกถึงขนาดกับว่า ถ้าจะให้ผู้หญิง บรรลุธรรม ในร่างของผู้หญิง บำเพ็ญเพียรให้ไปเกิดเป็นผู้ชายแล้วไปบรรลุธรรมในร่างผู้ชาย ง่ายกว่า ท่านว่าถึงขนาดนั้นเลยนะ แต่พระอาจารย์ก็ไม่เชื่ออย่างนั้นก็ในสมัยพุทธกาลผู้หญิงก็บรรลุธรรมเต็มไปหมดเลยใช่ไหม และก็เหมือนว่าแต่ไหนแต่ไรมา ผู้หญิงก็ถูกกดขี่มาตลอด แม้แต่การทำสังคายนาของพุทธศาสนาเราเนี่ยลองดูสังคายนาครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาเรื่อยเนี่ย ตอนนั้นน่ะมีภิกษุณีอยู่เยอะตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพานใหม่ๆ ภิกษุณีก็ยังมีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด แต่สังคายนาแต่ละครั้งเนี่ยเห็นมีแต่พระสงฆ์ที่เป็นผู้ชายเท่านั้น ที่อยู่ในวงของการสังคายนา หรือว่าภิกษุณีก็ถูกกีดกันตั้งแต่นั้นมาแล้วว่าอย่ามีบทบาทอย่ามีบทบาท แม้แต่ในวงการสงฆ์ก็ ก็ยังไม่แน่หรอกว่าอาจจะกดขี่ผู้หญิงที่เป็นเพศนักบวช เพศหญิงตั้งแต่ไหนแต่ไรมา จนปัจจุบันเนี่ยแม้แต่แม่ชีอยู่ตามวัดต่างๆและต่างๆก็ ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรสุดท้ายแม่ชีหลายหลายท่านก็ออกมามีสำนักเอง เพื่อบริหารตัวเองง่ายกว่า นะวันนี้ผู้หญิงล้วนก็จึงอยากจะให้กำลังใจ แต่ผู้หญิงสังเกตเถอะ ถ้าเรายิ่ง มีหลักการที่วิเคราะห์เมื่อกี้แล้วเนี่ย มันยิ่งต้องเรา เลยกลายเป็นผู้หญิงคือกลุ่มคนที่ มีความเพียรมากกว่าผู้ชายเร่งความเพียร มากกว่าผู้ชาย เพราะผู้ชายอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรเราบวชแล้วเราได้บุญมากกว่าเขาแล้ว ไม่ต้องตื่นเช้าไปใส่บาตรก็ได้ผู้หญิงค่อยๆเก็บไป อะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็น ช้าเฉยกว่าแต่ผู้หญิงรู้สึกว่า เราด้อยกว่าก็เลยต้องรีบเร่ง ไอ้คนที่รีบเร่งนั่นแหละก็เหมือนเต่ากับกระต่ายสุดท้ายเต่าก็เข้าเส้นชัย เร็วกว่ากระต่ายก็เป็นไปได้ นะเราก็พิจารณาในมุมนี้ มีอยู่วัดหนึ่งที่ตราดนะ พระอาจารย์ท่านก็เป็นพระปฏิบัติดี ปิดวาจาทีหนึ่งสามเดือนไม่พูดเลยตั้งสามปีอ่ะรู้สึกว่าที่ท่านไม่พูดเลยนะ จนพอท่านออกมาแล้วพูดแทบไม่มีเสียงเลยพูดไม่เป็นเลยต้องมาฝึก มาฝึกพูดใหม่ ท่านภาวนาของท่านเต็มที่ แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งท่านก็กลับบ้านไปที่ตราดแล้วก็ไปสร้างวัด แล้วก็สร้างกุฏิเล็กๆๆๆเนี่ยประมาณ เป็นร้อยสองร้อยหลังเลยเป็นวัดเดียวในจังหวัดตราดที่เน้นปฏิบัติวิปัสสนาแท้ แล้วก็ มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยที่มาปฏิบัติในวัดเนี่ยมีผู้หญิงอยู่เป็น หกเจ็ดสิบคนเลยอะ มากสุดเป็นร้อยๆที่อยู่ที่วัดจริงๆเลยนะท่านบอกว่า ใครไม่มี ที่ไปมาที่นี่ เราจะเป็นพระองค์หนึ่งที่เข้าใจผู้หญิง แล้วท่านก็บอกกับพระบอกกับพระอาจารย์ว่า ผู้ชายอย่างเราเนี่ยเวลามันเครียดเวลาไม่สบายใจหรือชีวิตมันตกหลุมอากาศจริงๆเราก็ยังไปบวชเณรไปบวชพระไปอยู่วัดไปอะไร ผู้ชายมีที่พึ่งที่วัดนะและผู้หญิงเวลาเขามีทุกข์เนี่ยเขาไปไหนกัน ผู้หญิงไม่มีที่ไป ไปวัดไหนก็มีแต่คนก็บอกผู้หญิงมาอยู่รวมกับพระไม่ได้มาแล้วเดี๋ยวเสื่อมนู่นนี่นั่น ท่านบอก ไม่แคร์ ขอเข้าใจผู้หญิงแล้วก็จะดูแล หลายคนเลยที่ขายบ้านขายช่องแล้วก็ไปอยู่วัดกันท่านบอกว่ามาอยู่ที่นี่มีข้าวให้กินตลอดชีวิตมีน้ำฟรีให้ใช้ไฟฟรีให้ใช้ หลายคนก็ถวายชีวิตท่านเลยนะ แต่สุดท้าย ไม่นานนักพระอาจารย์ท่านก็ ถูกยิงมรณภาพ ต่อหน้าคนเต็มศาลาวัดไปหมดเลย กำลังสวดมนต์ไหว้พระท่านก็นั่งอยู่แบบพระอาจารย์อย่างเงี้ยแล้วก็มีพระนั่งอยู่อีกสี่ห้ารูป โยมก็นั่งกันเต็มประมาณ ประมาณสองร้อยคนปฏิบัติธรรมสวดมนต์ตอนเช้าทุกวันอยู่แล้วที่วัดท่านจะมีกิจวัตรครบ ท่านก็นั่งหลับตาสวดอยู่คนที่ถือปืนเดินเข้ามาเนี่ยก็ใส่ถุงแล้วก็มีกล่องนมสองกล่องมีปืนอยู่ตรงกลาง แล้วก็หิ้วเข้ามาคนก็เดินฝ่าคนเข้ามา คนก็มองก็ก็นึกว่าจะเอานมมาถวาย เดินมาแล้วท่านก็หลับตาสวดหันหน้าไปทางโยมเนี่ยสวดอยู่ แต่คนเดินเข้ามาเห็นพระนั่งอยู่หลายองค์ก็เลย ก็เลยถอยออกไปแป๊บนึงไปที่หน้าประตูกระจกเนี่ยห่างกันประมาณนี้แหละ ถอยออกไป แต่ พอถอยไปแป๊บนึงปรากฏว่าเอ้า พระสี่ห้ารูปเนี่ยก็เลยลุกขึ้นแล้วก็เดินออกจากศาลาเนี่ยกันหมดเลย ตอนตีห้าครึ่ง เดินออกไปปุ๊บเขาหันมาเห็นเอ้า เจ้าวาดนั่งอยู่องค์เดียวแล้ว เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวถ้ามาจ่อปืนยิงแล้วมันจะมีคนแบบแย่งปืนอะไรต่างๆนัดเดียวอาจจะปลิดชีพท่านไม่ได้อะไรเงี้ย เดินกลับมาอีกรอบหนึ่งมาถึงปั๊บก็จ่อยิงเลยยิงท้องแล้วก็ยิงหัวพอล้มฟุบลงไปก็ยิงที่หัวซ้ำอีกสองสามนัด คนนี่ร้องกรี๊ดกันแบบคือวัดก็อยู่ไม่ไกลจากวัดพระอาจารย์มากนะเสียงปืนอาจจะดังถึง ถึงกันด้วย คนก็โทรมาบอกแต่เช้ามืดเลยอาจารย์ศักดาอาจารย์นิคมถูกยิงมรณภาพแล้วตอนนี้เองเมื่อสักพักนี้เองกู้ภัยเขาโทรมา อาจารย์รีบไปดูโห นอนจมกองเลือดอยู่ หน้า หน้ารูปของ พระสมเด็จพระพันปี วันนั้นวันแม่สิบสองสิงหา รูปใหญ่เลยที่อยู่ตรงเนี้ย คนพอยิงเสร็จเขาก็หันหน้ากลับไปทางทุกคนนะปืนเนี่ย ควันยังออกปากกระบอกเลยนะแล้วเขาก็พนมมือบอกว่า ขอโทษนะครับที่ผมยิงเจ้าอาวาส เดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านไปนั่งคอยเอาตำรวจไปจับผมพร้อมเข้าคุก มันหยามผมมากเกินไปแล้ว แล้วก็เดินออกไปไปนั่งคอยที่บ้านตำรวจก็ไปจับเข้าคุกดีๆเลย เหตุคือ เมียเขาบ้านก็อยู่ไม่ห่างจากวัดมาก อืม เมียเขาบอกว่าผัวเขาเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ พอเขาอยู่กับผัวก็ทะเลาะกันทุกวันเขาก็เลยมาวัดมาแล้วสบายใจดีมาปฏิบัติธรรม แล้วผัวเขาพูดบ่อยๆว่า แหมพอไปวัดแล้วไปเจอหน้าพระนี่แหมแล้วกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสดูอารมณ์ดีพอเจอหน้าผัวแล้วก็หน้าบึ้งหน้าเงาหน้างอนะเดี๋ยวสักวันกูจะยิงให้ตายเลยพระองค์เนี่ย โอ้โห แล้วเขามายิงจริงๆเอ้า วันที่เดินเข้ามาเมียเขาก็นั่งสวดมนต์อยู่ตรงเนี้ยพอเห็นผัวเดินเข้ามาถือถุงมา เมียเป็นลมตรงนั้นเลยล้มตึงลงไปคนก็งงอ่ะทำไมทำไมยายคนนี้เป็นลมลงไป เนี่ยสุดท้าย พระอาจารย์ท่านบอกว่าท่านจะเป็นพระที่เข้าใจผู้หญิง แต่ท่านก็มรณภาพเพราะผู้หญิง ท่านเป็นพระดีจริงๆแต่ว่า ด้วยเหตุเพียงแค่สามีหึงหวงแค่นั้นเอง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะคนสาวคนแซ่อะไรนะก็คนอายุมากแล้วด้วยนะ แต่เขาหึงของเขา เราไม่มีทางรู้หรอกผู้หญิงที่เข้าปฏิบัติธรรมแต่ละที่แต่ละวัดแต่ละอะไร ไม่มีทางรู้เลยว่า เบื้องหลังเขา เขามีอะไรเจ็บแค้นกับใครยังไงแบบไหนและอะไรมันจะตามมายังไงเนี่ยไม่มีใครรู้ ทุกวันนี้ผู้หญิงจะเข้ามาวัดมาสวดมนต์กับพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ต้องบอกโยมขอ ขอดูใบเซ็นอนุญาตจากสามีก่อน ผัวโยมต้องเซ็นอนุญาตก่อนแล้วฉันจะรับ <laughs> ไม่งั้นไม่รับ ฉันกลัวลูกปืน <laughs> กลัวลูกปืน กลัวเหมือนกัน อันนี้เหตุเกิดที่ข้างวัดพระอาจารย์เลยวัดติดกันเลยไม่ไกล ทุกวันนี้วัดท่านก็ ทางวัดพระอาจารย์ก็ส่งพระไปเป็นเจ้าวาดก็เปลี่ยนแนวเลยทุกอย่างที่ท่านทำไว้เพื่อปฏิบัติแนววิปัสสนาก็เปลี่ยนแนวแบบพลิก ไปเป็นอีกรูปหนึ่งเลย อ่ะพร้อมหรือยัง โยมช่วยล็อกประตูจากด้านในได้ไหมเผื่อจะมีใครเข้ามามีไหม ไม่มีนะ <laughs> บัตรเป็นข้อพิจารณา อาจจะใช้คำว่าสวดธรรมก็ได้ถ้าให้ตรงแบบพุทธจริงๆสวดธรรมก็คือสาธยายเป็นการเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามากล่าวซ้ำ เพื่อซ้ำตอกย้ำให้เกิดความ ชัดเจนเพื่อให้จิต ไม่หลุดไป นอกกรอบนอกธรรมนอกวินัยนอกคำสอนที่เป็นเนื้อแท้ เราก็ได้สวดธรรมกันพอสมควร บัดนี้จะได้นั่งเจริญภาวนากันสักพักหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้ อุทิศส่วนกุศล โดยบทแผ่เมตตา อุกาสะอุกาสะ ณโอกาสบัดนี้ ข้าพระเจ้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ข้าพระเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ด้วยความไม่ประมาท นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ นั่งสมาธิ กำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันอย่างเดียว ถ้าขัดสมาธิด้วยการยกเท้าขึ้นมาวางทับอีกเท้าหนึ่ง เป็นท่าที่มาตรฐานที่สุดนะแล้วก็ เป็นอิริยาบถที่สามารถนั่งได้นานกว่า ในท่าอื่นๆ แต่ว่าแต่ละคนก็สุขภาพต่างกัน ก็อาจจะต้องดูตามความถนัดของตนเอง ตอนนี้โยม โยมช้าง คนขับรถอาตมาก็นั่งมาครึ่งค่อนวันแล้วยังไม่ลุกเลย เขานั่งได้ นั่งได้นานจริงๆนั่งเป็นวันๆ ลองนั่งแล้วก็ตั้งสติ กำหนดปัจจุบัน รู้อยู่กับปัจจุบัน ใช้ลมหายใจเป็นอุปกรณ์ ในการผูกจิตไว้ ผูกจิต ให้กำหนด อยู่กับปัจจุบัน เพราะธรรมชาติของจิต ก็จะคิดทีละเรื่อง ต้องละเรื่องหนึ่งก่อน จึงจะไปคิดเรื่องใหม่ งั้นเราไม่ปล่อยให้จิตฟุ้งไป ในการไปคิดเรื่องอื่น เราจะให้จิตรู้อยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบัน และในปัจจุบันนั่นเองที่กำลังเห็นลมหายใจ เคลื่อนเข้ายาวบ้างสั้นบ้าง ก็จะเห็นถึง ความเป็นธรรมดา คือความไม่เที่ยง ที่ต้องหายใจเข้า เพราะหายใจออกแล้วไม่เข้าก็เป็นทุกข์ หายใจเข้า แล้วต้องรีบหายใจออกเพราะมันอึดอัดและเป็นทุกข์ ทุกลมหายใจจึงเป็นไปเพื่อแก้ทุกข์ จึงเห็นไตรลักษณ์ในข้อที่สองคือความทุกข์ ให้จิตเขาได้เห็นธรรมชาติว่ามันไม่เที่ยง บางครั้งลมหายใจก็เข้ายาว บางครั้งก็ออกสั้น บางครั้งก็เข้าสั้น บางทีก็ออกยาว ไม่เที่ยง ไม่เสมอ ไม่ควรยึดถือ ลมหายใจก็แก้ความทุกข์ ถ้าหายใจเข้าแล้วไม่ออก ถ้าหายใจออกแล้วไม่เข้า ก็เป็นทุกข์ หายใจเพื่อแก้ทุกข์ จิตก็จะเป็นนักเรียน ที่เรียนรู้ไตรลักษณ์ข้อที่สอง เห็นให้บ่อยที่สุด เห็นให้มากที่สุด และเห็นความเป็นอนัตตา คือบังคับเขาไม่ได้ จะปวดหลังปวดเอว จะหายใจเข้า หายใจออก จะยาวจะสั้นบางครั้งก็บังคับไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตน สุดที่เราจะควบคุม เราก็แค่ดูธรรมชาติ ดูธรรมชาติให้จิตได้เรียนรู้เป็นนักเรียนที่กำลังซึมซับ ว่าไม่มีอะไรเลย ที่จะมั่นคงยืน จีรังยั่งยืน ก็พอสมควรแก่เวลา เราจะได้อุทิศส่วนกุศล ในหนังสือมี บทอิมินาหรือเปล่านะ หน้าที่เท่าไหร่นะ หกสิบสี่ แผ่เมตตา หกสิบเจ็ด อ๋อหกสิบเจ็ด อ่าลองอ่าลองเปิดไป เอาหน้าหกสิบหก อิมินา หกสิบหกนะ ลองเปิดดูสิก่อนถึงหน้าหกสิบเจ็ดหน้าหนึ่ง อ่าตั้งใจอุทิศส่วนกุศล อันธรรมยังอุทิสนาทิฏฐานาคาทายโยพนามาเส เดี๋ยวอ๋อ ต้องเริ่มต้นหกสิบห้านะ อิมินาปุญญกรรมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปชายาคุณุตตรา อุปชาผู้เลิศคุณ อาจาริยุปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สุนจันและราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชาอินทาจา พรหมานและอินทราช โลกปาลาจเทวตา ทั้งถวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสานจา ยมราชมนุษย์มิตร มัจฉตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จองพราน สาเพสตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญผ่องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจาติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขีปังปาเปทโวมะตัง ให้ลุถึงนิพพานพรัน อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขีปาหังสุรเพเจวะ เราพลันได้ซึ่งการตัด ตันหุปาทานาเจทนังตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ นะโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันโตสัพพทาเยวะ มารายสิ้นจากสันดาน ยัตถาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด โอชุจิตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทางปัญญาอันประเสริฐ สันเลโกวิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตนจาวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้าย ทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปาวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมังโทพระสงฆ์ที่พึงพยอง เทโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโลกาสังดปันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบปัง ลาปันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด ข้าพระเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพระเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ไวชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ ตั้งใจกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกัน บัดนี้เราทั้งหลายได้เข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์จริงองค์แท้ คือการมีสติอยู่กับตน ได้เปล่งวาจาสรรเสริญพระรัตนตรัย และไม่ส่งจิตออกนอก พยายามอยู่ในคำสอนของพระพุทธองค์ที่นำมากล่าวซ้ำ ขอการบูชาอันดีนี้จงนำมาซึ่งจิตของข้าพเจ้า อย่าได้ห่างไกลจากพระรัตนตรัย ในทุกภพทุกชาติไป หากมีอะไรจะดึงจิตให้หลงไหล อย่าติดกับดักสิ่งเหล่านั้น ขอให้จิตใจฝักใฝ่อยู่ในเส้นทางแห่งพระนิพพานอย่างนี้สืบไปในการเบื้องหน้าทุกภพทุกชาติเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อนุโมทนาบุญ คนข้างๆด้วย เดี๋ยวคนข้างๆด้วยเอาหันซ้ายหันขวาโมทนากับคนข้างๆ โมทนาบุญ กราบลาพระสงฆ์